สวัสดีครับ SRISIAM How to คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู indicator 5 ตัวนะครับที่นักเทรดจำเป็นจะต้องใช้ จะมีอะไรบ้างพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ เหมือนเดิมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เข้ามาที่ TradingView นะครับ ก็จะเป็นตัวเว็บที่เราใช้ดูกราฟราคาของ Bitcoin นะสำหรับคนที่ยังใช้ TradingView ไม่เป็นหรือว่ายังไม่มี Account TradingView นะครับ ไปดูคลิปนี้ก่อนนะ มีสอนใช้อยู่นะครับ วันนี้เราจะมาดู indicator ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็มี MA RSI MACD VOLUME แล้วก็ OBV นะครับ ซึ่งเป็น indicator หลักนะ ถ้าคุณจะเทรดนะครับ ต้องดูเป็นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตัว indicator พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกนะครับสถานะอะไรต่างๆ อย่างเช่นในชีวิตประจำวันเรานะครับ ก็จะมี indicator หลายตัวนะ อย่างเช่นเกจวัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นน้ำมันที่อยู่ในถังใช่ไหมว่า ตอนนี้เนี่ยเรามีน้ำมันค้างอยู่กี่ลิตรกี่ลิตรนะครับ เกิดขับไปน้ำมันหมดก็รถก็ไปตายอยู่ข้างทาง ทีนี้ตัวเข็มวัดน้ำมันเนี่ยก็เป็น indicator ตัวหนึ่งนะครับที่จะบอกเราว่าเอ๊ะตอนนี้เรามีน้ำมันเต็มถังครึ่งถังหรือว่าใกล้จะหมดแล้วนะครับตัว indicator พวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวบอกสถานะอะไรบางอย่าง ซึ่งเราจะไม่เห็นตรงๆนะครับจากกราฟราคาของ Bitcoin นะครับทีนี้มาเริ่มกันที่ MA MA ก็คือ moving average นะครับเราก็เข้าไป add ในส่วนของ indicator นะที่อยู่ข้างบน moving average ตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้หลายตัวด้วยนะ ลองใส่ไปสัก 2 ตัวก่อนแล้วกัน มาแล้วนะครับ ตอนนี้เส้นมันยังทับกันอยู่นะ เราลองไปเซตนะ ว่าเราจะดู moving average ที่ค่าเท่าไหร่ โดยที่ค่าของ moving average ที่เรานิยมใช้กันนะ ปัจจุบันก็มี MA 20 MA 50 MA 200 นะครับ มีอยู่ 3 ตัวนะ ที่เราใช้กันบ่อยๆ วันนี้ลองดู 20 ก่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เมื่อกี้ add ไปเอาเป็น 50 แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เปลี่ยนสีให้เขาหน่อยนะ เอาเส้นใหญ่ๆด้วย เดี๋ยวมองไม่เห็นตาไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้เราก็จะมี moving average อยู่ 2 ตัวนะครับ มี MA 20 กับ MA 50 นะที่เราใส่ค่าไปเมื่อกี้นี้ ตัว MA 20 เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัว MA 50 เป็นสีเหลือง ทีนี้ตัว moving average นะครับเขาก็จะเอาค่าเฉลี่ยของราคามาพอตเป็นกราฟให้นะ อย่างเช่นตอนนี้เราดู time frame 1 วัน ตัว moving average เนี่ยก็จะไปเอาค่าเฉลี่ยของ 20 วันก่อนหน้านั้นนะ มาทำเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดต่อกันไปเรื่อยๆ ทีนี้พอจุดมันมาเรียงต่อกันเนี่ย เราก็เลยเห็นเป็นเส้นนะครับ ทีนี้ในแต่ละ time frame อย่างเช่น time frame 4 ชั่วโมง ตัว moving average เนี่ยก็จะมีเส้นนะครับไม่เท่ากันกับตัว moving average ของ time frame 1 วันนะ เพราะว่าในส่วนของ time frame ที่เราใช้เนี่ยมันต่างกัน เพราะฉะนั้นการพลอตกราฟตัว moving average เนี่ยก็เลยต่างกัน ทีนี้ความสำคัญของการดู moving average เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ เราก็จะเลือก time frame ก่อน อย่างเช่น ตอนนี้เราดู time frame 1 วัน ตัวราคาในกรณีที่ตลาด bullish มากๆเนี่ยมีความพยายามที่จะ correction ลงมาที่ MA 20 เหมือนกันนะ แต่ว่าพอลงมาแล้วเนี่ยก็เด้งขึ้นไป ตรงนี้ก็มีความพยายามจะกดลงมาอีก แล้วก็เด้งขึ้นไปทีนี้ก็วิ่งยาวเลยนะ แต่เวลาที่หลุด MA 20 ลงไปเห็นไหม หลุดแล้วไม่เด้งกลับขึ้นไปนะครับ มีความพยายามที่จะลงไป test MA 50 แล้วก็เป็นจุดแนวรับที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ลงมา test 1ครั้งเด้ง ลงมา test ครั้งที่ 2 ก็เด้ง พอเด้งทีนี้ก็วิ่งยาวไปเลย ก็เป็นตัว indicator พื้นฐานนะครับที่ทำให้เราดูแนวรับแนวต้านได้เหมือนกันนะ ส่วนการใช้งาน moving average แบบละเอียดเดี๋ยวรอติดตามคลิปหลังจากนี้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ ตัวต่อมาตัวนี้เป็น indicator ที่นิยมใช้กันมากเลยนะ ดูง่ายแล้วก็จำเป็นมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือตัว RSI พิมพ์เข้าไปนะครับ RSI เป็น Relative Strength Index นะ ใส่เข้าไปนี่ก็จะมีเป็นเส้นสีม่วงๆ แล้วก็มีแถบม่วงด้วย RSI เนี่ยก็เป็น indicator ที่ใช้วัดโมเมนตัมนะครับ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางโมเมนตัมของตลาดเนี่ยอยู่ในทิศทางไหนนะ โดยหลักๆนะครับ RSI จะมีอยู่ 2 ส่วนนะ ก็คือ oversold กับ overbought เอาข้างล่างก่อนนะครับ ข้างล่างเนี่ย RSI จะมีค่าอยู่ที่ 30 นะครับ หมายความว่าถ้าค่าของ RSI หล่นลงมาต่ำกว่า 30 อย่างเช่นโซนนี้นะครับ หมายความว่าตลาดตอนนั้นอยู่ในโซน oversold หรือพูดง่ายๆก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยมีการขายมากเกินไป เวลาที่คนอื่นเขาขายกันมากเกินไปแล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่ราคาของตลาดเนี่ยจะตีกลับขึ้นไป อันนี้เราก็จะเรียกกันสั้นๆว่า RSI oversold นะครับจำไว้ว่าเอ๊ะมันมีคนขายมากเกินไป ข้างบนก็เหมือนกันนะ ถ้า RSI เนี่ยมีค่ามากกว่า 70 หมายความว่าตอนนั้นเนี่ยตลาดอยู่ในโซน overbought นะครับ หมายความว่ามีคนซื้อมากเกินไป ก็ในทิศทางที่กลับกันนะครับ เวลาที่อยู่ข้างล่างใช่ไหม มีคนขายมากเกินไป ราคาก็ตีกลับขึ้นไป แต่ถ้าอยู่ข้างบนมีคนซื้อมากเกินไป โอกาสของตลาดที่จะโดนทุบลงมาก็สูง ก็จะเป็น indicator ที่จำเป็นมากเลยนะครับสำหรับการหาจุดเข้าซื้อแล้วก็จุดขายนะ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดในส่วนของราคา RSI อยู่ในโซน overbought ที่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วเราไปซื้อตอนนั้นเนี่ย โอกาสที่เราพอซื้อเสร็จเข้าไปปั๊บเนี่ย จะโดนทุบลงมามันก็มีสูง เพราะฉะนั้นเวลา RSI มันอยู่ข้างบนเนี่ย ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะที่จะไปซื้อตอนที่ RSI มัน overbought ไปแล้ว แล้วก็เวลาที่ RSI อยู่ข้างล่างนะครับ ก็น่าสนใจนะที่จะเข้าซื้อในจุดนั้น เพราะว่าตลาดมีโอกาสที่จะตีกลับขึ้นไปได้สูง ซึ่ง RSI นะครับก็จะเป็น Momentum Indicator ที่มีกรอบนะ มีกรอบบนกับกรอบล่างอยู่ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Momentum Indicator เหมือนกัน ตัวนั้นชื่อว่า MACD นะ หรือว่าบางคนเขาก็เรียกกันสั้นๆว่า MACD นะ ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาเทียบกันดูว่า Momentum Indicator 2 ตัวนี้เนี่ยต่างกันยังไง นี่นะครับ พอซูมออกมาเนี่ย อย่างที่ผมบอกใช่ไหมว่าตัว RSI เนี่ยเป็น Momentum Indicator แบบมีกรอบบนกับกรอบล่างนะ แต่ว่า MACD นะครับหรือ MACD เนี่ยไม่มีกรอบนะครับ จะเป็นเส้นเหมือนกันนะ ตัดไปตัดมาบางคนเห็นเส้นมันสวยดีนะโหลดเข้ามาใช้หน่อยแต่ก็ดูไม่เป็น ผมเคยถามเพื่อนผมหลายคนเอ้ย MACD เป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็มันเนี่ยมันตัดขึ้นตัดลงแล้วมันยังไงไม่รู้นะ ก็ลองดูกันนะครับ ตัว MACD เนี่ยจะดูยากกว่านิดนึงนะ แต่ก็ละเอียดกว่านะครับ ทีนี้ตัว MACD เนี่ยมีอยู่ 2 เส้นนะครับ มีเส้นน้ำเงินกับเส้นสีส้มนะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมีกราฟด้วย เป็นกราฟสีเขียว สีเขียวอ่อน กับกราฟสีแดงกับสีแดงอ่อน ทีนี้มาดูเส้นก่อน ตัวเส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือเส้น MACD นะครับ ตัวเส้นข้างล่างเนี่ยคือเส้นฐานนะครับ ทีนี้เราลองมาสังเกตเทียบดูกับกราฟข้างบนนะ เวลาที่ราคามีการดีดขึ้นไปนะครับ หรือกลับตัวขึ้นไป เส้นสีน้ำเงินก็จะตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นไปทะลุเส้นสีส้มนะ ตรงนี้ก็เป็นตัวที่บอกให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมของตลาดเป็นเชิงขาขึ้น ก็ง่ายๆนะ ถ้าเส้นสีน้ำเงินตัดขึ้น แสดงว่าตลาดกำลังขึ้น ทีนี้ลองไปดูบ้างว่าถ้าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมีอาการตัดลงมานะครับ ราคาเป็นยังไง ตรงนี้นะ นี่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยตัดเส้นสีส้มลงไปนะครับ เราก็จะเห็นได้เลยว่าข้างบนตลาดถูกทุบลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น indicator ที่ดูได้ชัดเจนกว่านิดนึงนะ เทียบกับ RSI เพราะ RSI เนี่ยถ้าจะดูทิศทางของตลาดจะต้องดูละเอียดนะครับ มี RSI Divergence หรือเปล่า หรือว่ามีการยก low ยก high ของ RSI แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเห็นกันชัดๆเลย เพราะว่ามันมีเส้นตัดให้เราดูเลยนะ ทีนี้นอกจากเส้นแล้วเนี่ยตัว MACD ก็จะมีตัวกราฟย่อยๆ ให้เราดูด้วยนะ สีเขียวกับสีแดง ทีนี้ไอ้ตัวสีเขียวๆเนี่ยผมก็จะเรียกง่ายๆว่า amplitude ซึ่ง amplitude เนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกระยะห่างระหว่างเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีส้มนะครับว่าตอนนี้ที่มันมีการถ่างออกไปเนี่ยมันห่างมากห่างน้อยขนาดไหน ถ้าตอนแรกที่มันยังเพิ่งเริ่มตัดกันนะ เวลาที่มันยังห่างไม่เยอะไอตัว amplitude นี้นะครับในกรณีที่เส้นสีน้ำเงินตัดขึ้นก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีกราฟของความสูง amplitude เนี่ยค่าหนึ่ง เวลาที่เส้น 2 เส้นห่างกันมากๆนะครับ amplitude ก็จะโต เวลาที่เส้น 2 เส้นนี้หดกลับเข้ามาใกล้กันมากขึ้น amplitude ก็จะเล็กลงมาเรื่อยๆ แล้วรายละเอียดนะครับของสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิด amplitude มันมีการถ่างขึ้นถ่างขึ้น มันก็จะเป็นสีเขียวเข้ม ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเส้นนั้นเนี่ยเริ่มหดกลับขึ้นมานะครับ ตัว amplitude นอกจากจะลดลงแล้วเนี่ยตัวสีก็จะเป็นสีเขียวอ่อนด้วย ไอ้ส่วนของ amplitude สีแดงเนี่ยก็เหมือนกันนะ เวลาที่เส้นสีน้ำเงินนะครับหรือเส้น MACD เนี่ยตัดลงก็จะมีสีแดงและไอตัว amplitude ตัวนี้ ยิ่งห่างกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตัว amplitude ก็จะโตขึ้นแล้วก็จะยังเป็นสีแดงเข้มอยู่ แต่เวลาที่ amplitude มันหดเข้ามานะครับตัว amplitude นะครับก็จะกลับเป็นสีแดงอ่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็น momentum indicator ที่ละเอียดกว่า RSI นิดนึง ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยสามารถเทรดสั้นนะครับเป็น scalping เข้าเร็วออกเร็วแล้วก็สามารถทำกำไรได้เหมือนกัน ตัวที่ 4 นะครับ ตัวนี้เนี่ยง่ายสุดนะสำหรับการดู indicator เลยนะครับ ตัว volume นะครับหรือว่าปริมาณการซื้อขาย ซึ่งก็จะอยู่ข้างใต้นะ ตัวกราฟราคาที่เราดูอยู่ตัวนี้เป็น indicator พื้นฐานเลย ทีนี้ตัว volume มันก็มีความสำคัญนะ ในกรณีที่เราจะดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เอ๊ะเวลาที่มันขึ้นเนี่ย ขึ้นแบบมี volume กับขึ้นแบบไม่มี volume เหมือนกันนะครับ เวลาลงแบบมี volume กับลงแบบไม่มี volume เนี่ย เราก็ประเมินสภาพตลาดไม่เหมือนกันนะ ทีนี้ตัว volume ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็มีสีเขียวกับสีแดงใช่ไหม เราก็ดูนะว่าตอนนี้เนี่ย เอ๊ะเวลาที่ตลาดถูกทุบลงมาแรงๆนะครับ เราก็จะเห็นว่า volume เนี่ยแท่งมันโตมากนะครับ แล้วก็สูงกว่าเพื่อนเลย แล้วก็ตลาดถูกทุบมาอีก เห็นไหมครับว่าในช่วงที่ตลาดมัน bearish มากๆเนี่ยนะ ตัวแท่งสีเขียวเนี่ยมันก็จะเตี้ยๆนะครับ เตี้ยๆ ไม่มีแท่งสีเขียว volume นะที่ สามารถชนะแท่ง volume แดงพวกนี้ได้เลยนะครับ แสดงว่าตลาดก็ยังไม่ฟื้นนะครับ รวมทั้งบางทีบางคนดูด้วยนะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดตลาดมันเด้งขึ้นมามากๆ แล้วไม่มี volume เนี่ย บางทีเขาก็มองว่าเป็น fake pump นะครับ หรือว่าเจ้ามาปั่นราคานะครับ โดยไม่มี volume ก็จะเป็นการขึ้นที่น่ากลัวนะครับ ในทางกลับกันเหมือนกัน ถ้าตลาดโดนทุบลงไปแบบไม่มี volume เนี่ย แสดงว่ามีเจ้ามือบางคนเนี่ยมาแอบทุบนะครับ แล้วก็คนอื่นไม่ตามนะ ก็สามารถใช้ประเมินสภาพตลาดได้เหมือนกัน ส่วนต่อมาก็จะ advance ขึ้นไปกว่า volume นิดนึงนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า on balance volume นะ หรือ OBV เราต้อง add indicator เข้าไปนะ ลองพิมพ์ไปว่า OBV นะครับ ขึ้นมาเป็น on balance volume นะ ทีนี้ตัว on balance volume เนี่ย มันแตกต่างจาก volume ธรรมดายังไง มันจะมีกราฟให้ดูด้วยนะครับ ในนี้ก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะ ซึ่ง OBV เนี่ยพอตกราฟโดยที่เอา volume นะครับ volume จริงๆของแท่งเขียวกับ volume จริงๆของแท่งแดง อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยแท่งสีเขียวนะครับ มี volume อยู่ 1 ล้าน แล้วก็ต่อมาแท่งสีแดงมี volume อยู่ 200,000 เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะมี volume ของแท่งเขียวอยู่ทั้งหมด 800,000 นะ เหลืออยู่ 800,000 ทีนี้แท่งต่อมามีแดงอีก ปรากฏว่าทีนี้แดง 500,000 เอา 500,000 มาลบกับ 800,000 ก็จะเหลือ 300,000 นะ ตัวกราฟของ OBV เนี่ยก็จะตกมา คำนวณหักลบกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พลอตเป็นกราฟ OBV ออกมา ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปประเมินด้วยตานั้นไปบอกว่าเขียวเยอะแดงเยอะเขียวเยอะแดงเยอะ มันดูยากนะครับ เพราะว่าเวลาที่ volume มันเป็นแท่งๆแบบนี้เราไม่รู้จริงๆว่าเอ้ยตกลงอันไหนจริงๆแล้วมันเยอะกว่ากัน เพราะฉะนั้นการใช้ตัว OBV เนี่ยมันก็ชัดเจนเลยนะว่าตอนนี้เนี่ย volume เขียวหรือ volume แดงเนี่ยฝั่งไหนมันเยอะกว่ากัน เวลาที่ตลาดพุ่ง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  OBV ก็จะพุ่งตามขึ้นไปด้วย ถ้า volume เขียวมันเยอะกว่า volume แดงจริงๆ ทีนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตของบางคนนะครับว่าถ้าเกิดราคาของตลาดเนี่ยมันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอา แต่ว่า OBV ไม่ขึ้นนะครับ บางที OBV sideway อยู่หรือว่าบางทีแสบๆเลยนะครับ OBV ตกลงตกลง เราก็อาจจะตั้งสังเกตได้ว่าเอ๊ะมีใครแอบมาปล่อยของโดยที่ดันราคาขึ้นแล้วก็ทยอยปล่อยของ เพราะว่า OBV ไม่สัมพันธ์กับราคาที่ขึ้นไป ตรงนี้ก็เป็น indicator ที่สำคัญ 5 ตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้ามาเทรดนะ ลองฝึกใช้กันดูนะครับ ลองศึกษาดูนะว่าเอ๊ะ indicator แต่ละตัวเนี่ยมันดูยังไง มันใช้งานยังไง แล้วก็เวลาที่เราจะซื้อหรือเวลาที่ขายนะครับ ลองสังเกตตัว indicator พวกนี้ก่อนมันมีความสำคัญนะครับ จะช่วยทำให้เราไม่ได้เข้าซื้อและเข้าขายในจุดที่ไม่ควรจะทำอะไรแบบนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ